ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่วันนี้นะครับมามาร่วมฟังแถลงข่าวอาการของน้องสาวผมนะครับก็คือน้องวิรดาครับที่กําลังป่วยอยู่ตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอยากจะแบบให้ให้ให้ไม่ได้บอกกับสื่อทุกๆสื่อนะครับแต่ว่าด้วยความที่ หลายหลายท่านก็อาจอยากรู้ว่าว่าตอนนี้อาการของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับก็เลยก็เลยมีโอกาสได้ปรึกษานะครับง mm hmm. พี่เต้เนี่อบอกว่าเดี๋ยวบอกกับสื่อให้ละกันอะไรนะจะได,จะได้จะได้พูดทีเดียวเลยนะครับผมวันนี้ก็ mm hmm. ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรตินะครับกับครอบครัวของเรานะครับเ,เริ่มเริ่มต้นกันเลยละกันนะครับว่าคือน้องน้องสาวผมเนี่ยน้องวิรดาเนี่ยก็มี ตอนนี้คือติดเชื้อไข้เลือดออกชนิดรุนแรงคือน่เท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมรู้คือน้องเนี่ยไปทำงานด้วยกันเมื่อวันที่20 21ไปแสดงลิเกก็จะมีไปที่ทั้งอัมพาวาที่ชัชนาทนะครับทั้งสองที่แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็พอทราบว่าน้องสาว เริ่มมีอาการเป็นไข้ก่อนหน้านะก็คือจะมีการปวดท้องนิดหน่อยปวดท้องเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเ,เป็นคันเบารู้สึกว่าเขาเป็นมดลูกหรือเปล่าคือเขาก็เขากา็คิดไปเองอรว่า,ว,าว่าเป็นลักษณะแบบนั้นว่าติดเชื้อหรือเปล่าก็ก็มาถามหายาที่ท,ที่ผมอะไรเงี้ยบอกอไม่มีหรอกยาครับไปหาหมอเธออะไรเงี้ยวันนั้นเมือ่อเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบสามมานั้นนะครับที่เจอกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็กแยกย้ายแยกย้ายไปทํางานมาที่ยี่สี่ก็แยกย้ายกันเขาก็กลับไปอยู่ที่บดีไปอยู่ที่ราชบุรีและช่วงนั้น,นเขารู้สึกเริ่มเริ่มปวดท้องเริ่มเริ่มมีไข้เริ่มมีไข้มมไ,ขไข้สูงอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยซื้อยามารับประทานเองซื้อยาลดไข้พอซื้อยาลดไข้ได้กินยาลดไข้ไปก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นกับทา ธุระส่วนตัวต่อไปที่นน่นไปที่นี่อะไรเงี้ยจนวันที่ยี่สิบหกยี่สิบหกเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเริ่มเริ่มไม่ค่อยไหวรู้สึกเริ่มหัวทิ่มเหมือนแบบไข้มีไข้ด้วยแล้วก็ปวดท้องมีปวดเนื้อปวดตัววันนั้นเขาก็เลยก็เลยไปหาหมอหาหมอคลินิกครับห,หมอคลินิกแล้วก็ก็ฉีดยามาสองเข็ม ก็ไม,ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่ายาชนิดไหนนะครับฉีดยามาสองเข็มก็เดินไม่ไหวเลยเดินไม่ไหวต้องประคองกันขึ้นรถอะไรเงี้ยก็ได้แต่บอกว่าเขา,เาหัวใจเต้นเต้นแบบเต้นช้าความดันตกก็ไป,ไปฉีดยาหลังจากวันนั้นก็ไข้ไข้สมทั้งวันวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไข้สมทั้งวันหลังจากนั้นก็ มีโอกาสที่จะต้องเราจะต้องเดินทางไปไปทำงานช่วงงานลิเกผมจะมีวันที่3 0ม1วันที่1ซึ่งต้องเดินทางไปไปหลายที่ไปไปเพชรบูรณ์กลับมารายองกลับไปเพชรบูรณ์ก็เลยนัดนัดแนกกันว่าเดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกันน้องกอ็นั่งรถมามาถึงที่บ้านทีม่มารวมกันที่บ้านครับ พอรวมกันที่บ้านเขาก็ดูก็ดูปกติตอนแรกนะครับเดินเข้ามาในบ้านก็ดูปกติหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกหนาวคือหม่มผ้าคุมหัวทั้งทั้งตัวเลยคุมแบบมันนอนอยู่ข้างแล้วก็แบบเป็นไรเนี่ยไม่หนาวขานาดนี้หนาวหนาวมากหนาวมากามาก็ไล่ให้ขึ้นไปนอนบนห้องหลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้คุยอะไรกันก็จนจนประมาณตีสามคนดูแลเขาเขาบอกว่าพาเวียไปที่โรงพยาบาลแล้ว เพราะว่าอาการปวดท้องปวดท้องแล้วก็มีไข้ปวดท้องก็ไปถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแหละแล้วก็ช่วงตีสามมาก็มารู้อีกทีคือตอนเช้าผมผมโทรศัพท์วิดีโอคอลไปตอนเช้าเห็นน้องกําลังแบบสั่นมากคือเขาบอกใช้พ่อห่ม4ี่ห้าผืนก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ยก,ก็ทางโรงพยาบาลก็มีการเช็ดตัวมีการดูแลกันเบื้องต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับสักสักช่วงประมาณ เที่ยงผมก็เลยแวะเข้าไปไปเยี่ยมเพราะว่าแอดมิดแล้วก็คือวันนั้นคงไม่ได้ไปทํางานแล้วล่ะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเองเข้าไปก็เห็นน้องหลับนอนหลับเอาผ้าปิดตาไว้ก็นอนนิ่งๆหลับรู้สึกว่าเขาจะทางทางโรงพยาบาลจะจะช่วยแบบเป่าลมร้อนให้ให้หายหนาวอะไรเงี้ยครับเขาก็หลับไปผมก็อยู่สักระยะนึงแล้วก็บอกว่าไม่ได้ปลุกเพราะว่าคิดว่าน้องคงจะเพลียหลับ เราก็เลยก็เลยลาน้องบอกเดี๋ยวพี่ไปทํางานละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะกลับมามา,มาเยี่ยมในระหว่างที่เดินทางไปได้สักประมาณชั่วโมงนิดนิดนะครับทางพี่เลี้ยงเขาก็โทรมาบอกว่ากุ้งน้องเป็นอะไรไม่รู้คือมันเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ตื่นปลุกเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกตัวและตามันลอยและช่วงนั้นมันจะมีอาการแบบเหมือนสำลักเหมือนเหมือนเหมือนชักแบบ กึกๆๆ,ๆแล้วมีน้าลายไหลออกมาอะไรเงี้ยครับและตอนนั้นหน่วยพยาบาลหน่วยแพทย์ก็กเข้าไปแบบลุมดูกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกรู้สึกใจไม่ดีละรู้สึกใจไม่ดีว่าเพราะเพราะช่วงที่ที่เข้าไปช่วงปีสามเนี่ยเขาก็เจาะเลือดก่อนเลยสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกอสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกพอะตอนเช้าผลก็ออกมาว่าเป็นไข้เลือดออกจริงๆเก็ดเลือดก็ ตอนนั้นคือยังแสนกว่าอยู่ยังแสนสี่อยู่อะไรนะครับตอนนั้นพอหลังจากที่ที่น้องช็อกเขาก็ช็อกหมดสติหมดสติเลยเในระหว่างนั้นก็ก็ทางทางแพทย์ก็โทรมาโทรมาคุยกับผมว่าอา,อาจจะต้องใช้วิธีใช้ท่อช่วยหายใจนะเพราะว่าน้องมีอาการอาการช็อกไปอะไรต้องต้องใช้ต้องสอดท่อ ก็ทำนั้นครับคืออันไหนที่ที่ทาแล้วแล้วน้องเราปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทําเลยอะไรเงี้ยครับก็สอดท่อช่วยหายใจซึ่งตอนนั้นความดันเท่าที่ทราบก็คืออยู่ที่60-30ความดันความดันอยู่หกสิคือต่ํามากก็จําเป็นที่จะต้องใช้ยากระตุ้นความดัน ก็ให้ทีแรกให้ทางแขนทางแขนไม่ไหวในน่าจะไหวแน่ก็เลยก็เลยให้ทางเส้นเลือดเส้นเลือดดำเส้นเลือดเส้นใหญ่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือให้ให้สารละลายผ่านทางนั้นให้ให้กระตุ้นให้หัวใจดีขึ้นซึ่งก็ก็ยังยังไม่ไม่ถึงกระดีขึ้นสักทีเดียวนะครับความดันหัวใจยังยังไม่ค่อยดี หลังจากนั้นผมก็เสร็จงานจากที่นูนกตีกลับมาที่ที่โรงพยาบาลเลยครา้นี้ก็ก็มาดูว่าน้องก็ยังไม่ไม่รู้สึกตัวแหละก็ยังนอนดิ่งตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยก็เลยปรึกษากันว่าอยากจะย้ายโรงพยาบาลขอ,อย้ายโรงพยาบาลเผื่อว่าเครื่องมืออะไรมันอาจจะมันมันบางอย่างอาจจะจะจะช่วยได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ได้ปรึกษากับทางทางแพทย์เขาก็อนุญาตบอกอืมต้องต้องย้ายก็น่าจะย้ายได้ แต่ว่าติดตรงปัญหาที่ว่าหัวใจมันยังไม่ดีมีภาวะเสี่ยงในการที่จะเคลื่อนย้ายวันนั้นก็รอรอกันทั้งวันว่าจะเคลื่อนย้ายได้หรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าทางแพทย์เขาก็ติดต่อกับทางโงรงพยาบาลว่าต้องการประมาณไหนที่แบบถึงจะย้ายได้จนสุดท้ายแล้วย้ายได้ย้ายได้ในในช่วงบ่ายบ่ายของวันวันที่สา วันที่31ก็ย้ายมาที่โงรงพยาบาลาบำุุงราชท่านก็แบบว่าคุณหมอก็รีบมามาดูแลกันมาคอนซัลท์ทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าตอนนี้หัวใจเต้นไม่ดีหัวใจเต้นอยู่แค่20เปอร์เซนต้องทำการบรลลูนหัวใจเพื่อให้ช่วยให้หัวใจไม่ทำงานหนักจนเกินไป Uh, แล้วก็มีการซีทีสแกนดูดูเรื่องสมองก็รู้สึกว่ามันมีอาการแบบสมองบวมด้วยเหมือนกันด้วยก็ก็เลยเข้าไปเข้าไปไปไป,ไปทำบรลลูนหัวใจอะไรเสร็จสับเรียบร้อยผมก็ไปงานต่อแล้วก็แล้วก็อีกวันนึงก็กลับมาก็กลับมาอีกวันหนึ่ง uh, ด้วยเครื่อง ก็ยังสามารถช่วยได้ช่วยช่วยให้ให้หัวใจก็เต้นค่อยๆกลับมาดีขึ้นกลับมาดีขึ้นแต่ว่าด้วยยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็เชื้อเชื้อโรคก็คิดว่าน่าจะเป็นเชื้อเดงกิดงกิก็คือเขาบอกมีสี่สายพันธุ์น้องน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่หนึ่งสายพันธุ์แรกที่ที่เด็กๆเป็นก็จะไม่ไม่ไม่หนักหนาอะไรแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะจะหนักมากที่ระบาดมากในเบืองไทย แต่ว่าบังเอิญว่าน้องเนี่ยอาจจะอาจจะมาหาหมอด้วยด้วยกินยายังมาหาหมอช้าอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้โรคเน้นหนักอาจจะประกอบกับการที่ติดเชื้ออย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยทําให้หนักมากหนักมากถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าคุณบอกว่าน่าจะประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์มั้งที่คนที่จะเป็นหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยวันนั้นก็เลยได้ได,ได้คุยกับ อาจารย์หมอซึ่งอาจารย์หมอก็เขาก็ระดมทุกอย่างว่าจะทํำยังไงได้บ้างเลยครับก็มีการท,ทําทำพลาสมาเหมือนกับมีการมีการาแยกแยกน้ําเหลืองคือเหมือนเหมือนฟอกน้าเหลืองอเอาเชื้อโรคทิ้งอะไรเงี้ยเพื่อให้ให้ฟอกให้เลือดดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ทําอยู่สองครั้งทําอยู่สองครั้งก็ก็ยังไม่ฝืนซึ่ง คุณหมอก็ก็ได้ได้ดูม่านตาครับว่ามันยังไม่ตอบสนองยังไม่ตอบสนองก็รักษากันตามสิ่งที่ควรจะทำคุณหมอว่าทำในสิ่งที่เราควรจะทำทุกอย่างณนะเวลานี้ตอนนี้ก็ผลผลของอความดันเลือดที่ว่าใช้เครื่องใช้เครื่อง บอลลูน uh, เขาก็พยายามแบบบาลานซ์ให้ให้อยากจะเอาเครื่องบอลลูนนี้ออกเพื่อที่ทําการ MRI ให้ได้เพราะมเครื่องมันขวางเตียงอยู่ mm hmm. ก็ทั้งเพิ่มยาความดันลดเครื่องบอลลูนจนสามารถถอดบอลลูนออกได้เอาเอาเครื่องบอลลูนออกแล้วก็ยังหัวใจก็ยังเต้นอยู่ที่ประมาณ35ตอนนั้นนะครับ35%แล้วก็ได้เข้าทำา MRI ก็ ผล m อ no really no so anyway, no <c 195 2> i ก็ไม่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเพราะว่ารู้สึกว่าสมองมันมันมันน่าจะขาดเลือดอยู่สมองขาดเลือดเลือดมันส่งไปไม่ถึงอ่้แนวทางการรักษาที่จะได้ไม่ได้เบียงนแนวทางตอนนี้คือระบบหัวใจดีขึ้นตอนเนี้ไม่ได้ใช้เครื่องแล้วก็ใช้ยาน้อยมากก็เต้นมา ประมาณได้ห้าสิเปอร์เซ็แล้วาบอกว่าคนปกติก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรประมาณเนี้ยน,น้องมาประมาณห้าสิบเปอร์เซนระบบไตปอดตับอะไรเงี้ยยังยังอยู่ในขั้นดีอาจจะมีติดเชื้อบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ที่หนักๆคือที่สมองที่สมองซึ่งยัง,ย,งยังไม่ยังยังไม่รู้สึกตัวครับหมอก็พยายามทําทุกอย่างตอนนี้ก็เอ,อ ขอ,อยากทางโรงพยาบาลเขาเขาก็คือข้อมูลจากโรงพยาบาลนะครับบอกว่าคนไข้มาโรงพยาบาลด้วยอาการไม่รู้สึกตัวเป็นไข้เลดัดออกชนิดรุนแรงขณะนี้คนไข้ยังคงไม่รู้สึกตัวและยังใส่ท่อช่วยหายใจโดยรวมอาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตและมีภาวะแทรกซ้อนซึ่งทีมแพทย ต้องคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดและอัปเดตสถานการณ์ให้ญาติผู้ป่วยทราบกันวันต่อวันครับการทำงานของสมองตอนนี้มันกีร์เางานของสมองตอนนี้มันยังไม่ดียังไม่ดีก็คือตั้งแต่วันแรกที่นอนมาสิบกว่าวันเนี่ยจนถึงวันเนี้ก็ยังไม่มีการ <Billie S 1> ยังมีการตอบสนองยังไม่มีการตอบสนองครับเห็นว่าทางก่อนอันนี้ทางจจ้งเหงยก็ไปขอข้อพ้าต่างๆกับคุณเรื่องมาด้วยบ้างก็ก็ทําทุกอย่างนะคะก็อะไรที่ช่วยได้นะคะแล้วก็พาคุณแม่ที่แม่ชีเนี่ยไปทําบุญใครที่บอกว่าสายมูเนาะเราก็ต้องสายนี้เราก็ไปไปช่วยทุกๆเกือบทุกที่นะ แต่บางทีเราไม่ได้ลงโซเชียลเราทําหมดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนจะดีขึ้นเหมือนบางทีก็มีแบบอะไรให้เราเห็นว่าดีขึ้น<ม>แต่ก็ยังยังเหมือนที่คุณกุ้งพูด<ม>อะไรอย่างเงี้ยยังทรงตัวอยู่อะไรเงี้ยคะ่ะ<ม>เราก็ทําทําเยอะต<ม>อนนี้าถามเรือ่องกุาพอย่งครอบครัวเราเป็นคมอาการนองสนทิทคือต้องมาเต้องเทีคววันสองวันใช่ครับ าครอบครัวก็ยังมีกาลังใจในเรื่องก็มันมันจะขึ้นขึ้นลงตลอดเวลาช่วงที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้ห่วงว่าจะทําบอลลูนได้ไหมคือพอหมอบอกว่าดูจากเก็ดเลือดเก็ดเลือดมันอยู่แค่สองหมื่นตอนนั้นที่จะทาบอลลูนจะทําได้ไหมเราก็ลุ้นในระหว่างนั้นเราเราก็ต้องไปทํางานพอสามารถทําบอลลูนได ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นในระหว่างการทําดีใจขึ้นมาและ้ะดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่พอมาวันหนึ่งมีตัวอื่นเข้ามาอีกทําให้เราแบบใ,ใจฟอลงไปอีกอะไรเงี้ยมันก็อยู่ระดับเนี้ยตลอดตลอดเวลาแต่ถามว่าเ,เราไม่หมดกำลังใจใช่ค่ะคือคือ ต้องบอกว่าเราก็ทำทุกทุกวิถีทางที่ที่ควรจะทำไม่ว่าจะทางการแพทย์เราก็ให้ให้คุณหมอดูแลเต็มที่ซ,ซึ่งซึ่งต้องต้องต้องขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ดูแลกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถจริงๆครับ mm hmm. ส่วนพวกเราเองที่ที่พอจะทำได้ก็คือบุญทำบุญบ้างแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเราเราก็มีพวกแฟนๆที่รู้จักที่เขารักน้องวิเขาก็จะแบบส่งบุญมานะทำบุญ ทำบุญให้ให้น้องให้น้องหายให้น้องฟื้นอะไรเงี้ยเราคุณแม่ก็บนบนบนน้องว่าถ้าฟื้นเนี่ยเดี๋ยวจะบวชคือบวชกค,คนหัวเลยทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งน้องเลยอะไรเงี้ยซึ่งพอถึงวันที่รู้สึกว่ามันมันมันรอไม่ได้แม่บอกขอบวชบวชเลยแล้วกันกนหัวเลยเพื่อส่งบุญให้น้องเออเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันมันจะหาย ได้ขนาดไหนจะรู้สึกตัวได้ขนาดไหนครับแต่ว่าทุกทุกอย่างเราเรายังมีความหวังยังมีหวังปฏิหารตอนนี้หวังปฏิหารหรือแม้จะริบหลี่ก็หวังว่าแค่้นกมันรับตอบสนองแค่มันรับรู้เราก็ดีใจแล้วเออมันต้องรอปฏิหารจริงๆค่ะตอนนี้ คุณหมอก็กทำทุกทุกวิธีทางเนาะตอนเนี้ยคือเราเรา,เรารู้คุณหมอแบบเต็มที่มากเพราะเขารู้ว่าเรายังมีความหวังเรายังไม่หมดหวังคุณหมอก็ไม่หมดหวังเหมือนกันพยายามทำทุกทีทุกวิธีทางคือเขาจะประชุมกันทุกวันว่าวันนี้จะทำอะไรได้บ้างให้น้องให้น้องมีมีโอกาสที่จะจะ,จะฟื้นกลับมาได้อะไรเยงี้ครับ เราได้มีาบอกอะไรกับน้องบอกครับคุยบอกให้กลับมานะน้องให้กลับมาเพราะว่ามันมันมัน,มนเราเรามันตัวติดกันมาตลอดตั้งแต่เด็กเรามีแค่สองคนพี่น้องแล้วก็รู้ใจกันมากรู้ใจกันแบบจะทําอะไรไม่ต้องพูดอะไรมากมายเป็นพระเอกคู่กันรอ้องเพลงคู่กันคือทําอะไรด้วยด้วยกันมาตลอดเนี้ย จนถึงวันที่น้องป่วยช่วงช่วง3 0มสิบสาสบเอดวันที่หนึ่งอะคือเราต้องทำหน้าที่แต่ว่าก็พยายามทำให้ได้ให,ให้ดีที่สุดให้มันให้มันไม่รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปก็ก็หวังแบบว่าคุยกับน้องว่ามีฟื้นมานะทุกคนให้กำลังใจทุกคนรักรักหนุ่มมาก เขาบางทีเขาเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เพราะเป็นนักร้องทําเพลงได้มีกี่เพลงหรอกก็เป็นนังเอลิเกคู่กันบางคนก็ต้องต้องถามถึงก็ก็ยังมีพี่ที่อยู่ประคองอยู่ข,ข้างๆอยู่ตลอดเวลา <S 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 เขาเองก็ไม่เคยทอนะไม่เคยท้อคือแบบทาทุกอย่างในช่วงที่เขาป่วยเขายังไลฟ์ขายของ อันไหนที่มีไรายได้เข้าเข้ามาหาครอบครัวเขาก็ทําเต็มที่อย่างเงี้ยคือเราเห็นความพยายามเราเห็นความตั้งใจของน้องอ่ะมันและด้วยความที่เราเราเราอยู่ด้วยกันมาเราคัดเสาหลักหรือพ่อไปแล้วมันเหล่าแค่นี้จริงจ่อ คือคุณหมอก็ก็ทําเต็มที่ครับไอ้วนของปฏิหารเนี่ยมันก็ต้องดูกันวันต่อวันแล้วล่ะมันก็ต้องดูว่าแต่อย่างน้อยอย่างน้อยผลผลหัวใจดีขึ้นค่าตับไตอะไรโอเคดีขึ้นเพียงแต่ว่าตอนนี้น้องยังไม่สามารถหายใจได้ไดตัวเองยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่แล้วก็สมอง ก็ต้องรอดูว่าทุนหมอบอว่าบางคนก็ยังยังเคยมีเคสที่แบบว่าสมองไม่รับรู้ไม่มีเวฟแล้วอะแต่ยังสามารถกลับคืนมาได้ี <Okay. S 1> แต่ตอนนี้สมองก็ยังบวมอยู่ยัง uh huh. ยังต้องยังต้องดูกันเป็นวันต่อวันอยู่ครับมีเคสที่คุณหมอบอกว่าโอกาสที่จะกลับคืนมาได้มันเปนคนที่กลับคืนมาได้แล้วอมีครับมีที่ว่ากลับมาได้เดินได้เหายเป็นปกติดี mm hmm. แต่ว่าในในกรณี เคสเนี้ยก็ก็ยังตอบอะไรไม่ได้หมอยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะหายหรือจะดีขึ้นอะไรขนาดไหนครับปกติแล้วน้องเป็นคนสุขภาพทั้งกายเปแข็งแรงหรือว่าเจ็บป่วยเขาก็ไม่ไม่ไม่เจ็บป่วยอะไรไม่มีโรคประจําตัวน้องบี้ไม่มีโรคประจําตัวเขาเป็นคนเด็กร่าเริงปกติไม่ค่อยไม่ค่อยก็ป่วยก็ป่วยได้กันหมดอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันก็บ เป็นไข้หวัดเป็นอะไรเงี้ยเป็นหลักๆเป็นประมาณนั้นที่ที่หนักสุดก็คงครั้งนี้ที่หนักครับเรียกว่าคำนี้คือหมอแรกน้ออาจจะคิดว่าเป็นแค่หวัดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่ครับรม,ม,มันมีไข้ขขผมผม,ผมโทรหาน้องไม่รับสายาก็บอกจนจนเขาโทรกลับมาบอกไม่ไ,วไหวนอนเป็นไข้ทั้งวันคิดว่าเป็นไข้ทับฤดูเพราะรู้สึกว่าปวดท้องปวดท้องแต่ว่าเขาบอกเมน์เขายังไม่มาหรอกเขาบูกับ พี่เลี้ยงเขาเมนยังไม่มาแต่ว่าปวดท้องเหมือนจะเป็นไข้ทับฤดูก็เข้าใจว่าแบบนั้นจนจนรู้จริงๆก็คือตอนเข้าโรงพยาบาลแล้วว่าเป็นไข้เลือดออกอซึ่งตอนก็คือ 6, 6วันใช่ใช่ประมาณเพราะร,รู้มาเมื่อประมาณวันที่24 25ประมาณนี้ครับทีพ่พอรู้สึกว่ามีเริ่มมีไข้มากขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ครับ,รบผมเองตอนที่ที่โรงพยาบาลน,นั้นบอกมาว่าเป็นเป็นไข้เลือดออกผมยังยังไม่ไม่เชื่อนะว่าแบบน้องจะเป็นไข้เลือดออกได้ไงแต่ว่าโอเคด,ด้วยความที่เราทํางานมันมัน,ม,นมันก็เจอยุงเจออะไรมีหลายที่เยอะเหมือนกันแหละแต่ว่าก็ยังไม่คิดว่าเขาจะเป็นไข้เลือดออกเพราะเราเห็นอนาะการเขาปวดท้องแล้วนึกว่าเป็นไข้ยอย่างอื่นนึกว่าเป็นไข้หวัดซึ่งอ่า ก็เกดเลือดจากจากแสนสี่เนี่ยในวันเดียวช่วงไม่กี่ชั่วโมงลดลเหลือเจ็ดหมื่นเหลือแปดหมื่นเหลือสี่หมื่นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยก็เลยค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันไม่เคยครับไม่เคยแต่ผมผมก็เคยเป็นเมื่อตอนเด็กๆคือรู้ว่าอาการมันจะตับโตมันจะมันจะแน่นมันจะแบบรู้สึกหายใจลาบากอะไรเงี้ยครับแต่แต่น้องอไม่เคยเป็นคั้เลือดออกมาก่อน ไม่มีเลยไม่มีเลยน้องน้องวิไม่มีไม่มีแขนแบบเป็นจ้ำหรือเลือดออกอะไรเลยก็คือปกติมากดูปกติไม่รู้ว่ามันเป็นผลจากการฉีดยาสองเข็มด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกดนะคะเชาเราไม่รู้เลยไม่มไม่มีอาการทั้งฉีดยาทั้งกินยาฉีดยากินแต่ก็เฉียให้กินพาราส่วนใหญ่นะครับประมาณนั้นตอนนั้นก็คือฉีดยาทีใช่ครับใช่ครับยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลก็คือวันที่ คือมนที่ยี่สิบเก้าเลยถึงกำลังใจที่ส่งให้น้องค่ะทุกคนเอาใจช่วยมากๆเลยตอนนี้ที่กูอยากบอกใล้เราก็อต้องบอกว่าครอบครัวเราครอบครัวองค์เทพบาเราอ่ะั้งอยากน้องน้องลูกๆหลานลุกคนที่มาให้กําลังใจมาเป้ามาดูมาช่วยกันแบบส่งกำลังใจเต็มที่ไม่มีใครที่ ที่หมดหวังไม่มีใครที่ท้อถึงแม้ว่าน้องจะยังไม่ตื่นมาอีกอีกหลายวันนะ่ะไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยอีกกี่วันก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ทุกคนก็ยังยังยังหวังพึ่งปฏิหารด้วยหวังพึ่งคุณหมอด้วยควบคู่กันไปคือแบบทุกคนไม่มีท้อมีแสงเล็กน้อยตรงไหนที่มันพอที่จะไปได้ก็ไปทําทุกอย่างกระทั่งแบบแปรหลายๆคนที่ ที่ส่งกําลังใจที่ไปทําบุญไปบวชพระไปในต้นไหนกันคือส่งกาลังใจมาให้น้องเราก็พยายามบอกน้องว่าทุกคนทําบุญให้ทุกคนส่งกําลังใจให้วินะหนูต้องสู้นะหนูต้องกลับมานะหนูต้องต้องตื่นมานะให้ให้ทุกคนอย่างน้อยให้ตื่นมาให้รับรู้ว่าว่ากําลังใจจากพี่น้องญาติจากแฟนๆจากคนที่รู้ทั้งทั้งที่เป็นแฟนแล้วก็ที่ไม่ใช่เป็นแฟน ที่รู้จักจากข่าวที่รู้จักข่าวก็ส่งกําลังใจมาทุกคนอยากให้น้องได้ตื่นมาได้รับรู้ว่าเนี่ยกําลังใจเหล่านี้ที่ที่เขาส่งให้ให้เรานะให้วินะเขารักเขารักหนูนะหนูยังมีคนที่ที่รักมีคนที่ชื่นชมอยู่อีกมากมายอยากให้เขาตื่นมาได้รับรู้ตรงนี้ด้วยครับ,บแล้วก็แล้วก็ต้องขอ,ขอบคุณขอขอนุญาตขอบคุณทาง ทางโรงพยาบาลบำรุงราชนะครับที่เพื้อเผือสถานที่ที่เนี้ยให้ให้ได้มาแถลงข่าวให้นี้มาเจอเจอกับพี่พี่สื่อมวลชนทุกทุกคนนะครับที่ก็ดูแลพวกเราอย่างดีนะครับดูแลพวกเราอย่างดีทั้งจิตใจทั้งดูแลน้องอย่างดีเลยแล้วก็คุณพี่พี่สื่อมวลชนทุกทุกคนนะครับที่ที่ให้เกียรติแล้วก็ ส่งกําลังใจให้เรานะครับทุกๆที่เลยนะครับขอบคุณพี่พี่ขอบคุณพี่เต้นขอบคุณพี่นกขอบคุณพี่พี่ทุกสื่อนะครับขอบคุณมากที่วันนี้มาให้กําลังใจครับก็หวังว่ากําลังใจจากทุกคนที่ให้มันจะทําส่งให้น้องมีสติกับคืนมาให้ได้เร็วที่สุดครับยังไงแล้วถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะจะสื่อสารอาจจะทางช่องทางส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยครับให้ได้รับรู้กันด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับค่ะ